สาวๆกรี๊ดเลยนักร้องหนุ่มสุดฮอตเปิดใจรับคุยสาวนอกวงการ ทำเอาแฟนๆ สงสัยไม่น้อยหลังมีภาพที่นักร้องเสียงนนท์ธนนท์หรือนนท์เดอะวอยซ์ร่วมถ่ายเฟรมกับเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยกัน ขณะออกทริปท่องเที่ยวพักผ่อน และหากสังเกตดีๆจะเห็นว่าทุกภาพจะมีภาพสาวนิรนามหน้าตาน่ารัก รายหนึ่งประกบคู่กับนนท์ตลอด ทั้งยังมีภาพคู่สุดมุ้งมิ้งที่ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่แค่เพื่อนกัน ล่าสุดนนท์เปิดใจถึงเรื่องนี้กับทีมข่าวไนน์เอนเตอร์เทนระบุว่าไม่ได้ตั้งใจจะเปิดอะไร เราก็ใช้ชีวิตตามปกติ ไปไหนมาไหนกันตามปกติ เจอแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปก็ให้ถ่ายไม่ได้ปิดบังอะไร แต่ก็ไม่ได้อยากจะเปิดตัวให้เอิกเกริกขนาดนั้น เพราะมันไม่ใช่เรื่อง nature ของเรา แต่ณตอนนี้ก็ happy ดีกับตรงนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรที่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซวส่วนที่หลายคนชมว่าเขาสวยน่ารักเราเองก็ดีใจ คิดว่าเขาเองก็น่าจะดีใจที่ได้ยินแบบนี้ สำหรับแฟนคลับที่ไม่มีใครว่าอะไร แต่ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆ น้อยๆ เราก็มี part ที่เป็นส่วนตัว แต่ใน part ของงานเราก็ตั้งใจทำงานทำผลงานทุกอย่างออกมาอย่างเต็มที่ เพื่อตอบแทนทุกคนที่ชื่นชมเรา ตอนนี้สิ่งที่อยากเปิดคือเรื่องของซิงเกิลใหม่กับเพลงวันครบเลิก ซิงเกิลแรกกับค่าย Love is Entertainment ที่จะปล่อยออกมาให้ได้ฟัง ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้ฝากด้วยนะครับ